โอ้โห ดูนางบอกไม่ให้แกะเอาหอย ดูหน้าคน
ป้าแวะเซเว่นซื้อไปนี้มา
โอ้โห
ซื้อไม่ให้ได้ไงซื้อมากินน่ะ
อันก็ซื้อเอาไปใส่ทำไมเล่า
ป้าแวะเซเว่นซื้อนี้ใหม่
โอ้โห แวะอีกแล้ว แล้วนี่มีไหมเซเว่น
มีเยอะแยะเซเว่น
โอ้
ไม่ให้ได้ไง
Why you be seven?
โอ้โห ไม่ยอมเอาทุกเม็ด <laughs> ดูหน้าดิ มาส่งลง ส่งกลับโรงเรียนแล้วนะฮะ เออ
Oh, fish.
ดีๆนะ เอ้ย ยุ่งแวะเซเว่นอีกแล้ว ไหนถุงไหนอ่ะ
No, I still
โอ้ย
เฮ้ยเจ้าหอย
ไปส่งพี่น้ำเหรอ อยู่กับพี่น้ำป่ะ
I am พี่น้ำ
เอ้ย I am พี่น้ำพะนะ <laughs> ดู
ความสามารถ
ดีดี
มัน เอ้ย ดูเด้อ ดูสภาพแมวขโมย เออ อ๋อ เขาก็ออกเทออกจากถุง ทีแรกก็ใส่ถุงแล้วทีนี้มันปิดไม่ได้ แมว แมวน้ำ อันนี้แมวน้ำ
Yeah, that's the
เอ้ย
Now you forgot something.
ฮะ
Yeah, me.
มีอะไร
เอ้ย
กี่ตัวแล้ว
เอาเยอะแล้ว คนเดียวกินทันเหรอ
มา
โอ้โห
โอ้ย
อ้าวตกเหรอ
เอาปิดดีๆ โอ้โห ดูพี่น้ำลงถึงหอแล้วนะคะ โดนแกะกล่อง
อดได้ปูเลยปูอยู่ข้างล่าง
หลับเหรอ มามียุงเอาลงมาลงมาแล้วส่งพี่น้ำเข้าหอ ส่งพี่น้ำขึ้นหอแล้วนะคะ อันนี้หอพักของพี่น้ำเร็วๆเลย อยู่กับพี่น้ำเลยไหม อยู่กับพี่น้ำเลยไหม
เบบี้ไม่อยู่
แยกกับพี่น้ำแล้วเจอกันปีหน้า อุ้ย ได้เจอไหมเนี่ย ดูหน้า ดูหน้า
นอนอยู่นี่ไหม
โอ้โห ทำไมหน้าอย่างนั้นนะ ฮะ ห้องผู้สาว กลับมาส่งถึงห้องเลยมาดูห้องสาวโสดดิ รกไหม ห้องสาวโสด เอาวางเลยครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำกัน อะไรก้มไปคะ นเวกลุกรถรอ อะไรกอดพี่น้ำ See you next year.
Bye bye, baby.
อู้ เดี๋ยว bye bye baby.
อยู่กับพี่น้ำเหรอพี่ยาดา
น้ำลงไปส่ง
โอเค เอายังลงไปส่งอีก
มาคือจะไปดู
ฮะ อย่า ขึ้นมาส่งแล้วก็ลงไปส่ง ไม่มีคนหยอกแล้วกลับบ้านแล้วอะ โอ้ย ดูคู่เขา อาเล สเกดา อุ้ย ปะปาโอ๊ก ปะปาโอ๊ก <laughs> โอ้
Bye bye, baby.
เอา bye bye baby <laughs> โอเค see you ปีหน้า หรือปีถัดไปว่ากันอีกทีนะคะ ตั้งใจเรียน เก่งๆ ค่ะ ไปแล้วกลับแล้วนะคะ ส่งพี่น้ำกลับแล้ว เอ้ย หงอย <laughs> มีใครหน้าหงอยเลยอ่ะ โอ้ อาเล โอ้ย <laughs> Next year have แฟนนะ พี่น้ำนะ กลับมานะ เออ
กลับมาไทยแลนด์จะดูแฟน
โอ้ย จะกลับมาดูแฟนพี่น้ำ <laughs> สวัสดีจ้า
โอเค